นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดใบงานวิชาสังคมชุดที่ สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะให้ทำอะไรนะคะ นักเรียนดูที่คำชี้แจงก่อนเลยค่ะอ่ะ ให้นักเรียนดูแผนผังต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนั่นเองนะคะ เขามีแผนผังมาให้เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ก็จะมีเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดนะคะ คราวนี้ให้มาดูกันว่าไอ้เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้หมายเลขหนึ่งคือสวนสาธารณะ หมายเลขสองคือสวนครัวของตะวัน หมายเลขสามคือบ้านของตะวัน หมายเลขสี่คือวัด และหมายเลขห้าตลาดน้ำ หมายเลขหกโรงงานน้ำตาลนะคะ และหมายเลขเจ็ดคือศาลากลางจังหวัดนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันหมายเลขหนึ่งตรงนี้คือสวนสาธารณะ หมายเลขสองคือบ้านของ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้าน ต้องเป็น <laughs> สวนของตะวันนะคะ หมายเลขสามคือบ้านของตะวันมา บ้านมาแล้ว หมายเลขสี่คือวัด และหมายเลขห้าคือตลาดน้ำนะคะ หมายเลขหกคือโรงงานอะไรคะ โรงงานน้ำตาล หมายเลขเจ็ดคือศาลากลางจังหวัดนั่นเองนะคะ เมื่อเขากำหนดมาให้แบบนี้แสดงว่าเขาให้เราตอบคำถามจากรูปเหล่านี้ที่ให้มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรูปอะไรกันบ้างนะคะ แล้วมีคำถามอะไรบ้าง นะคะ อ๋อ รูปดูไปแล้วเนาะ งั้นไปดูคำถามกัน อ่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง สวนสาธารณะอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน อืม อันนี้แสดงว่าเราต้องเอาเรื่องทิศเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกัน แต่ตอนนี้ขออ่านคำถามก่อน ข้อที่สอง วัดอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ข้อที่สาม ศาลากลางจังหวัดอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ข้อที่สี่ ตลาดน้ำอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ข้อที่ห้า โรงงานน้ำตาลอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ข้อที่หก สวนครัวอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ข้อที่เจ็ด ศาลากลางอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ข้อที่แปด บ้านของตะวันอยู่ทางทิศใดของวัด ข้อที่เก้า ตลาดน้ำอยู่ทางทิศใดของวัด และข้อที่สิบ สถานที่ใดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสวนสาธารณะ โอ้โห แสดงว่ายากมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราเอาแค่ห้าข้อก่อน นะคะ อ่ะ เอาแค่ห้าข้อนี้ก่อนนะคะ ส่วนห้าข้อข้างล่างให้ไปเป็น homework นะคะ ก็คือการบ้าน ให้ไปเป็นการบ้านนะคะ อ่ะ ครูจะให้พาทำแค่ห้าข้อก่อน อ่ะ คราวนี้เรามาดูข้อหนึ่งเขาบอกว่าสวนสาธารณะอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องรู้จักทิศก่อน ทิศมีทั้งหมดกี่ทิศน่าจำได้ไหมคะ คุณครูเคยสอนไปแล้ว ทิศจะมีทั้งหมดแปดทิศ นะคะ แปดทิศมีอะไรบ้าง ก็จะมี อ่ะ วิธีการทำทิศ อันดับแรกเราขีดเส้นลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วขีดลูกศรบนล่าง ก็คือทิศเหนือกับทิศใต้นั่นเองนะคะ ทิศเหนือภาษาอังกฤษคือ N นะคะ และทิศใต้ก็คือ S อ่ะ ได้สองภาษาเลยนะคะ อันนี้เหนือ อันนี้ใต้ ต่อมา เปลี่ยนสีก่อน อ่ะ เส้นที่สองนะคะ คือทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ตะวันออกจะไว้ออกอยู่ขวา ออกอยู่ขวาคือตัว E และตกอยู่ซ้ายคือ W E ขวา W ซ้ายนะคะ อันนี้คือเส้นที่สอง อันนี้ก็จะเป็นตก กับออกนะคะ ขวามือเราเราเขียนหนังสือ คนไหนที่เขียนหนังสือข้างขวาก็จำไว้ว่าขวาคือ E ซ้ายคือตกนะคะ อ่ะ ต่อมาเปลี่ยนสีให้ เส้นที่สามก็คือเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นเฉียงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้จะยากหน่อย ตรงนี้ให้เราเอาทิศหลัก อ่ะ ทิศหลักก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าทิศหลักนะ เอาทิศหลักเนี่ย มา มาใส่เข้าไปก่อนนะคะ ตัวย่อของมันก็คือเอา n อ่าสมมติว่าถ้าเป็นทิศเหนือเนี่ย มันเฉียงไปทางเหนือก็เอา n มาก่อน แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ เอา n มาก่อน แล้วก็ตามด้วย e ก็จะกลายเป็น เอ็น อี นะคะ ตรงนี้ เอ็น อี ก็คือทิศ เปลี่ยนสีให้ ทิศตะวัน ต้องใช้คำว่าตะวันขึ้นก่อนนะ ตะวันแล้วตามด้วยตัวนี้ก่อน ตามด้วยตัว e ก่อนเป็นตะวันออก ใส่เฉียงลงไป เพราะว่าเส้นมันเฉียงใช่ไหมคะ ก็เป็นเฉียง เฉียงไปทางไหน เฉียงไปทางเหนือนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เอ็น อี คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อ่ะ ต่อมาตรงข้ามกันนะคะ ก็เอาทิศหลักขึ้นก่อน ทิศหลักคืออะไร ทิศหลักก็คือ S ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยตัวทิศรองคือ W นะคะ ก็จะกลายเป็น เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ใต้กับตกก็ใช้อะไรคะ ก็จะเป็นทิศตะวัน ตะวันอะไรขึ้นก่อน ก็ต้องเอาตกขึ้นก่อนนะ เป็นตะวันตก แล้วมันเฉียงมาทางไหน เฉียงมาทางไหนคะ ตัว S คือเฉียงใต้นะคะ อ่ะ ก็คือเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ในขณะนี้นักเรียนเขียนตามครูไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ อ่ะ โอเค ต่อมาวาดอีกเส้นหนึ่งค่ะ ครบแปดหรือยังนะ ยังไม่ครบต้องวาดอีกเส้น อีกเส้นก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ทิศหลักก็คือ S และทิศรองคือ E ดังนั้นเราใส่ S แล้วก็ E ลงไปเลยค่ะ เริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหม คราวนี้ เอส อี เนี่ย มันคือทิศอะไร เราก็เอาออกขึ้นก่อนนะคะ เป็นตะวันออกเฉียง มันเฉียงลงมาทางไหนคะ เฉียงใต้นั่นเองนะคะ อ่ะ ส่วนข้างบนก็จะเหมือนเดิมค่ะ เอาทิศหลักขึ้นก่อน ก็จะเป็น N แล้วตามด้วย W คือ E นะคะ ก็จะกลายเป็นทิศตะวัน ตก เฉียง เฉียงอะไรคะ เฉียงเหนือนั่นเองค่ะ อืม นี่ไงคะ เพราะว่าเรามาอยู่ทิศตะวันตก แล้วก็เอียงไปทางเหนือนั่นเองนะคะ อ่านี่ก็คือลักษณะของทิศทั้งแปดทิศที่เราจะต้องนำมาตอบคำถามกัน คราวนี้เราไปดูคำถามกันค่ะ อ่ะ ไปดูคำถาม คำถามคือสวนสาธารณะอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ปะไปดูกันว่าสวนสาธารณะอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน ไปหน้าถัดไปที่เราเพิ่งเปิดมาตะกี้ อันดับแรกเขาบอกว่าสวนสาธารณะอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน แสดงว่าเขายึดบ้านตะวันเป็นหลักนะคะ ตอนนี้เขาพูดถึงตะวันอยู่ นี่คือบ้านของตะวัน อ่ะ นี่ ดอกจันให้ แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ มองเห็นชัดไหม อ่ะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วทิศมีทั้งหมดแปดทิศ อ๋อ เหนือใต้ ออก ตก จำได้ไหม จำได้ไหมคะ แล้วก็ เอ็น อี อะไรคะ เอส อี แล้วก็ เอส ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู อ่ะ มาดูกัน คราวนี้เราจะมาดูเข็มทิศกัน นี่คือเข็มทิศนะคะ เข็มทิศนักเรียนสามารถวาดไว้ได้นะคะ เข็มทิศเขามีมาให้แบบนี้ เราก็เอาเข็มทิศไปเปรียบเทียบกับบ้านตะวัน แสดงว่าอันดับแรกเลยคือ เราสมมติว่าเราเดินทางก่อนจากบ้านตะวันไปสวนสาธารณะปึ๊บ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  แสดงว่ามันอยู่ทางทิศ ขึ้นไปข้างบนคือทางทิศอะไรคะ ทิศ ทิศเหนือนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบทิศเหนือนะคะ อ่า ข้อนี้ตอบทิศเหนือ อ่ะ ไปตอบเลย ทิศ อะไรเอ่ย เหนือนั่นเองค่ะ โอ้โห เริ่มง่ายแล้วใช่ไหม อ่า เริ่มง่ายแล้ว ไปดูข้อที่สองกันค่ะ เขาถามว่า วัดอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน อ่ะ ไปดูกันวัดอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน อ่า นี่คือบ้านตะวัน บ้านตะวันเราเดินทางไปวัดปึ๊บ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  ไปที่ทางขวา ไปดูซิว่าเข็มทิศทางขวามันคืออะไร มันคือตัว E ตัว E คือทิศตะวัน อะไรคะ ออกนั่นเองค่ะ ทิศตะวันออก นี่ แสดงว่าวัดอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านตะวันนะคะ ก็จะเป็น อ่ะ ตะวันออกนั่นเองค่ะ หรือถ้านักเรียนจะเขียนให้เต็มก็ได้นะคะ ก็จะเขียนว่าสวนสาธารณะอ่ะข้อที่หนึ่งก็จะเป็นสวนสาธารณะอยู่ทางทิศเหนือของบ้านตะวันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นภาษาเขียนแล้วก็ภาษาพูดได้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่สุภาพกว่า ข้อที่สองก็อาจจะตอบว่าวัดอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านตะวันนะคะอ่ะแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาดูข้อที่สามศาลากลางจังหวัดอยู่ทางอ่ะศาลากลางนะคะ อยู่ทางทิศใดของบ้านตะวันไปดูกัน เขาพูดถึงศาลากลางใช่ไหมคะอ่ะมาดูอ่ะบ้านตะวัน เดินทางไปศาลากลางตึ๊ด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 ปึ๊บ เอ๊ะมันอยู่ทางทิศไหนเนี่ย ไปดูที่เข็มทิศกันด้านบนอ่ะเข็มทิศมันชี้เฉียงเฉียงลงมาทางด้านตะวันออกออกไปทางตกใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็น เอส อี อ่ะ เอส อี แสดงว่าคือตะวันออกหรือตะวันตกนะอ่ะอันนี้ใต้ ตะวันออกนะคะ ออกเฉียงลงมาทางไหนเนี่ย เฉียงใต้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตะวันออกเฉียงใต้อ่ะไปตอบกัน ข้อนี้คือ ตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โอเค ต่อไปไปดูที่ข้อที่ห้า โรงงานน้ำตาลอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวัน โรงทางโรงงานน้ำตาลนะคะ อยู่ทางทิศใดของบ้านตะวันอ่ะเหมือนเดิมไปดูค่ะ โรงงานน้ำตาลปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบลงมาตรงนี้เลยอ่ะไปดูเข็มทิศ เข็มทิศคือเหมือนกับลักษณะตรงนี้เลยค่ะ ลงมาที่ S นะคะ ดังนั้นก็คือทิศใต้ค่ะ ง่ายมากนะคะ ทิศใต้นั่นเองอ่ะไปตอบ ตอบข้อนี้คือทิศใต้ เสร็จแล้ว ห้า ข้อง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แต่เวลานักเรียนตอบคุณครูขออนุญาตให้นักเรียนตอบเป็นรูปแบบเต็มนะคะ การบ้านที่ให้ไปเนาะ ตอบ รูปแบบเต็มนะคะ ก็คือเช่น อ่า เช่นตรงนี้ข้อห้าเดี๋ยวยกมา โรงงานน้ำตาล ขยาย อยู่ทางทิศ ทิศอะไรเอ่ย อยู่ทางทิศใต้ของบ้านตะวันนะคะ ถ้าในใบงานนักเรียนเขียนไม่พอสามารถเขียนลงใส่สมุดได้นะคะ ใส่กระดาษก็ได้ถ่ายรูปมาให้คุณครูนะคะ อ่ะ คราวนี้ข้อที่หก เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปทำเอาเองนะคะ ส่วนครัวอยู่ทางทิศใดของบ้านตะวันศาลากลางบ้านตะวัน ถ้าขึ้นบ้านตะวันอยู่ทางทิศใดของวัดให้เอาวัดเป็นหลักนะคะ ตรงนี้วัดเป็นหลัก เพราะว่าเขาถามว่าอยู่ทางทิศใดของวัดให้เอาวัดเป็นหลัก ตลาดน้ำอยู่ทางทิศใดของวัดให้เอาวัดเป็นหลักนะคะ สถานที่ใดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสวนสาธารณะก็เอาสวนสาธารณะเป็นหลักนะคะ อ่ะ แบบนี้ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วทำเสร็จให้นักเรียนส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ